สบายดีครับพี่น้องสุผู้สุคนนะครับพ้อกับช่อง ThorUbon KhonBanKhame ครับพี่น้อง เฮ้ย สีขาวท่านได้แล้วครับพี่น้อง รถซาเล้งห้าง สิเอาไปซ่อมครับ บ่ฮู้ว่าสิซ่อมจักบาท อีพ่อว่าไปซ่อมอยู่ ไอ้ กันทรมบ่ มันบ่เป็นตาขี่ครับ ก็เลยสิเอาไปซ่อม มันมีรถซาเล้งอยู่สองคันนะครับพี่น้อง คันนี้คันหนึ่งแล้วก็อีกคันหนึ่งเพิ่งไปซ่อมมาครับ มันก็โดนแล้วครับ เจ็ดแปดปีแล้วครับพี่น้อง ลงสีก็สิบปีแล้ว ประมาณเก้าปีแล้วครับ เพราะว่าปีแรกใช้ ใช้รถซาเล้งพ่วงข้างนะครับ แต่ว่า เจ็ดแปด แปดปีหลัง เก้าปีหลังนี่ใช้ ใช้ซาเล้งครับ ใช้ซาเล้งที่ ที่นั่งขับนะครับ นั่งขับข้างหน้านะครับ เป็นแบบมอเตอร์ไซค์อะครับพี่น้อง บ่ฮู้ว่ามันสิจักบาท มันก็โดนแล้วเนาะพี่น้อง มันเฒ่าครับ มันก็ซ่อมมาหลายเทื่อล่ะ แต่ว่า คันซื้อใหม่มันก็แพงครับพี่น้อง ตั้ง ห้าหกหมื่นพู้นครับพี่น้อง ก็ส่ำมอเตอร์ไซค์พู้นล่ะครับ แต่ว่าอันนี้เราซื้อมาใช้งานเนาะครับ แต่ว่า ถ้ามันอันนี้เราก็ ซ่อมบำรุงมันเป็นปกติล่ะครับ แต่ว่า มื้อนี้สิเอาไปซ่อมใหญ่นะครับพี่น้อง บ่รู้ว่า สิเสียหลายปานใดนะครับพี่น้อง ไปเบิ่งสภาพครับ นี่ครับพี่น้อง มันก็เก่าแล้วเนาะ สิเข็นออกไป เก่าเก่าครับ เบาะก็ขาด สิได้ซื้อเบาะใหม่อะครับ ใช้งานเต็มที่เลยครับ แต่ว่าสภาพ อ่า กระบะมันยังดีดีอยู่นะครับ มันยังบ่ทันได้เป็นหยัง สิเอารถปิกอัพมาใส่ข้างหลัง อืมครับ เก่าล่ะ อืม พี่น้อง มา อั่น <coughs> มาเรือนเพิ่นผม มา มาเบิ่งงัวนะครับ บราห์มันครับ ฮินดูบราห์มัน ป๊าด ตัวบักใหญ่ครับ เขามันบักยาว พู้น ตัว ส สามตัวครับ ลุก ลุก อุ๊ย มันเป็นตาย้านครับ ตัวบักสูงสูงครับ บ้านพ่อปาดนะครับ หมู่อีพ่อ เพิ่นเลี้ยงวัวใหญ่ อันนี้ก็อีกตัวหนึ่ง ตัวเถิกข้างในครับ ใหญ่พะโล้ครับ ป๊าด ตัวข้างในตัวเถิกครับ สองตัว เพิ่นเฮ็ดคอกไผคอกมันเลยนะครับ ยามนี้เพิ่นบ่ได้เอาออกนะครับ ป๊าด ตัวบักใหญ่หนึ่ง เพิ่นยามนี้ยามดำนาแล้วเนาะครับ เพิ่นบ่ได้เอาออก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด วัวเพิ่นแปดตัว เพิ่นก็มีโรงสีคือผมล่ะครับ แต่ว่าตัวนี้ตัวบักใหญ่หนึ่ง นี่เรือนเพิ่นครับ คือลายคือกันกับเรือนผมแม่นบ่ครับพี่น้อง เพิ่นเป็นช่างคนเดียวกันนะครับ ช่างทาสี เพิ่นเอามาแต่กรุงเทพครับ คือกันเลยช่างคนเดียวกันครับ <coughs> เพิ่นมีโรงสีนำครับ นี่ครับพี่น้อง เราเอาขึ้นรถมาฮอดกันทรมแล้วนะครับเนาะ เพิ่นสิพาไปซ่อมอยู่ร้านนะครับ อันนั้นโรงสีเพิ่นครับ นะครับ มีอีก งัว งัวอีกสองตัวนะครับ เป็นงัวสาว ตัวบักใหญ่คือกันครับ อีกตัวนี้ยังน้อยอยู่คือกันครับ ตัวใหญ่เลย ตัวนี้แม่ลูกครับ ลูกเขาก็ออกมาตัวเถิก ตัวใหญ่คือกันครับ มีหมูนำครับพี่น้อง หมูป่านะครับ หมูไทกีดนะ มีทุกอย่างเลยครับ ไปเอารถไปร้านกันครับ เอาลงแล้วนะครับพี่น้องเอามาซ่อมอยู่ในบ้านเพิงนะครับ อยู่กันถล่มครับพี่น้อง เป็นร้านซ่อม ซ่อมซาเล้งซ่อมมอเตอร์ไซค์นะครับ บ้านผมเขาเจ้าซ่อมบ่ได้นะครับ แต่ว่า อยู่ร้านนี้เพิ่น <coughs> เพิ่นเชี่ยวชาญนะครับ บ่รู้ว่าต้องซ่อมเสียอิหยังแหน่ครับ เดี๋ยวช่างเพิ่นสิ ลิสต์รายการให้ครับ อีพ่อปาดเพิ่นสิเบิ่งให้ครับ บ่รู้ว่าหลายปานใดมันก็หลายปีแล้วครับพี่น้อง <coughs> ใช้งานก็คุ้มแล้วล่ะครับ เจ็ดแปดปีแล้ว เดี๋ยวเราท่าเบิ่งมื้อมาเอาพู้นล่ะครับพี่น้องว่า สิอยู่จักมื้อสองสามมื้อพู้นล่ะครับพี่น้องค่อยสิมาเอา ตั้งแต่บ้านผมมาฮอดบ้านเพิงนี่ก็ประมาณสามสิบกิโลครับ ลัดมานำซีนะครับ มันอยู่เขตติดต่อกันครับ ระหว่าง <coughs> ศรีสะเกษกับอุบลครับ ตำบลชีทวนกับตำบลเจียนะครับ อยู่ติด เอ๊ย กับตำบล แม่นครับ บ้านท่าศาลา ตำบลชีทวน ตำบลชีทวนกับตำบลเจีย เอ๊ย ตำบล ตำบลทามครับพี่น้อง บ้านเจียนะครับ ติดกัน เพราะว่ามี มีมนต์คั่นกันซื่อซื่อนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ในวัด บ้านเพิงนะครับ รถมาจอดไว้
ยังแต่ใส่เฮิง
ยามนี้บ่สิแล้ว
ยังแต่ใส่เฮิง
พี่
แล้วพี่ก็เฮ็ดซะบ่
เบิ่งแล้วมันสดน่ะ มาฮอดแล้วครับพี่น้อง มื้อมาเอารถนะครับ พ่อเพิ่นไปเอามาไว้ให้
มันว่ามันมันบ่กล้ามันว่าบ่กล้าช่วยมันบ่เคยมันอยากมันตีได้ตายแล้วคัน ไอ้น้อง คันที่ข้างหงายหลังใส่ก็นัว
บ่กล้าขี่เร็ว
บ่ ขี่กลับไปกลับมาน้อง
มันเป็นยังจะใส่หมวกแล้วจังซี่วะ
โน่ละมันใส่ตั้งไหนบ่
มันเป็นยังคือบ่เอามาจังซี่
มันมันบ่เวิดบ่วิดมันว่า
บ่วิจิไปนี่เขาใส่อยู่ที่กระดกกระเดีย อื
อี
ม สร้างแนวได้หนอ
จักบาทล่ะพ่อ
ต้องเปลี่ยน สิบบาทมันว่า บ่ได้ออกเกียร์แล้วขี่บ่ฮอดเหมือนกัน ขี่ก็ ทดสอบคือกัน ก็บ่กล้าขี่ให้กันมันเคยขี่ค่อยกลัวเมื่อกี้เราแกดำปีละขา
ไปตั้งขาโอ้ยหนัว
เนี่ย
มันไปกินแล้วว่ะ
ยัง
ใส่ขาเกียร์แล้วนี่ โอ้ยบอกว่าแล้วเฮ็ดอะไรไม่ จะเหยียบแล้วเนี่ยนี่มันก็มาใส่เสื้อนี่ ต้องเอาลงไปอีก
โอ้ไข่ไข่นอนส่วน
เออ
ผมว่าไข่ลงนี่พอเลย
มันจะเหยียบแล้วว่ะนี่ มันเอาลงไปข้างหน้า
ไปเบิ่งงัวกันครับพี่น้อง ออนซอนงัวใหญ่ครับ แปดตัว หนึ่งสอง สี่ หก แปดตัว เมียสาวครับ อื้องามเป็นงามครับ บราห์มัน แดงงามเลยครับ ตัวขาวนี่น่าสิแม่นฮินดูครับ ฮินดูบราซิล สีขาว อันนี้ก็เถิกครับ เอ้ยงัวเถิกคือหลายแท้ งัวเถิก สามตัวสี่ตัวป๊าดโถ ตัวน้อยก็แม่นครับ ตัวนี้ก็แม่นสองตัวเถิกใหญ่ก็แม่นหมานแต่ตัวเถิกแท้ตั่วนี่ ตัวนี้น่าคือตัวแม่นี่ครับ ตัวแม่รึตัวเถิก ตัวเถิก พู้นเถิกใหญ่ครับ ป๊าดโถ ใหญ่อีหลีครับตัวนั้น จนได้ใส่อันนั้นไว้ครับ บ่ได้สนตะพาย ว่าสนเคราครับ ตัวนี้จั่งสนเครา แต่ว่าก็ใหญ่ไปหน้าอยู่ครับตัวนี้ ป๊าดโถ เบิ่งแม่มันครับ ตัวนั้นน่าจะเป็นบราห์มันผสมฮินดูมั้งครับ ตัวนี้ครับ ตัวนี้ ผสมคือกันครับ คือทรงแม่นบราห์มัน ผสมฮินดูอะครับ ป๊าด แต่แม่มันก็กินขาดล่ะครับ ผมสูงร้อยแปดสิบสี่ ส่ำบ่าไหล่ผมล่ะ ความสูงมันน่ะครับ แต่ว่าตัวขาวนี่ก็ อินโดบราซิลครับ โอ้ ออนซอนงัวอีหลี มาเอารถครับมื้อนี้ หลังจากที่ปะไว้ประมาณ สามสี่มื้อ สี่มื้อครับ ตัวแม่สาวนี่คืองามแท้ พามาเบิ่งงัวใหญ่ครับ เพิ่นเอา เอาออกมาออกกำลังกายนะครับ เก่าเพิ่นสิเอาไว้ในคอกนะครับ โตใหญ่แรงครับ อืม ผู้ที่มักงัวนะครับ ผมก็มักครับ แต่กี้ผมเลี้ยงงัวไทยขี้แก่นครับ ก็คืองัวไทยธรรมดาเนี่ยครับ แต่สมัยเด็กน้อย พอผมเข้า เข้าโรงเรียน จบ ม.ปลายแม่ก็ขายเบิดแล้วครับ บ่มีผู้เบิ่งครับ ผมก็ไปเรียนต่อนะครับ เขามันงัวตัวนั้นครับ งามงาม งามอีหลีครับ งัวคอกแปดตัว ตัวเถิกไปสี่ตัวครับ <laughs> เถิกตัวนั้นกำลังเซิงนะครับ งามขนาด สองตัวน้อย สามตัวนี่ก็ตัวเถิกครับ ตัวเมียตัวเดียว ไปเอารถขึ้นก่อนครับ สองพันแปด เอ้ย สองพันเท่าใดก็ ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ตัดภาพมาฮอดบ้านแล้วครับพี่น้อง ก็ตอนนี้ก็สี่โมงแลง ห้า สิห้าโมงแล้วครับ ก็สิมาคั่วปลานะครับ พ่อเพิ่นเอาปลาให้ ปลานี่เป็นปลาซี่เด้อครับพี่น้อง มีปลานอก อันนี้บ่ บ่แน่ใจว่าเป็นปลาหยัง ปลาอีก่ำบ่ครับ แล้วก็ปลาอิหยังบุครับ ปลาซี่นั่นล่ะครับพี่น้อง ก็สิคั่วไว้ อีพ่อเลาคั่วไว้สามสี่ตัวครับ ผมว่าสิมาคั่วยามแลงนะครับ แช่ตู้เย็นไว้ มาฮอดแต่เที่ยงพู้นล่ะครับพี่น้อง ไปเอาตอนประมาณสิบเอ็ดโมง บ้านผมจากบ้านผมไปฮอดบ้านเผิ้งนะครับ ใช้ทางลัด ทางซีนะครับ อ่า เข้าบัญชีทวน แล้วก็ออกข้ามข้ามสะพานซีบ้านท่าศาลาครับ แล้วก็เข้าเขต เข้าเขต อ่า บ้านเจียครับ แล้วก็บ้านทามนะครับ แล้วก็ไปบ้านเพิงนะครับ พี่น้อง มันก็บ่ไกลนะครับ ประมาณยี่สิบกิโล ยี่สิบ ยี่สิบกิโลล่ะครับ ประมาณนั้น เพราะมันเป็นทางลัดนะครับ แต่ว่าทางมันก็สิโค้งไปนำ นำป่าทาม นำนาน่ะนะครับ พี่น้อง นำนาทาม นาไอ้ นาทาม ไอ้ อยู่ติดซีครับ เขาเจ้าเอิ้นนาทามครับ พี่น้อง คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ พี่น้อง พาพี่น้องไปเบิ่งงัวนะครับ เพิ่นเลี้ยงงัวนะครับ พ่อ อีพ่อปาดเพิ่น เพิ่นเลี้ยงงัวแล้วก็ เพิ่นมีโรงสีอะครับ เอารถไปซ่อมเนาะ มันเฒ่าแล้วนะครับ มันก็สิบปี สิสิบปีแล้วครับ พี่น้อง ซาเล้งใช้ดู๋หลายมันก็แบบว่ามันอืดนะครับ พี่น้อง ก็เลยเอาไปซ่อม โอเคครับพี่น้อง ก็ฝากพี่น้องแหน่เด้อครับ ฝากกดไลก์กดแชร์นะครับ ถ้าผิดพลาดหม้องใดก็ขอโทษขออภัยนำเด้อครับพี่น้อง คลิปนี้ก็สิได้ไว้ส่ำนี้ครับพี่น้อง เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อครับพี่น้อง มื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ